สวัสดีครับ วันนี้ผมสาระแอล ราเมศจะมาท้าประลองกับลูกชายผมนะครับ ว่าจะมากินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก ดูซิว่าเป็นแบบไหน ลูกอยากจะกินอันไหนครับ
นี่
โอ้ยกินอันนี้เลยเหรอ หนูเป็นเด็ก หนูกินอันนี้ก็พอเมื่อเนี่ย อันนี้มันเผ็ดที่สุดในโลกนะ หนูจะไหวเหรอ อันนี้ป๋าเอง เผ็ดที่สุดในจักรวาลป๋าก็ลองมาแล้วครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาอันที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ มาม่าที่ว่า กำลังนิยมกันเลย อันนี้เผ็ด น้อยลงมาหน่อยนึงเดี๋ยวให้ลูกชายผม เดี๋ยวลูกชายกินอันนี้ เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวเราก็ไปกดน้ำร้อนใส่กันเลย เอาช้อนทำไมเป็นเงี้ยหักแล้วเหรอ
เอ้า
ฮะ
ใช่ นี่อย่างนี้เสียบเข้าไป
อ๋อ นี่ช้อนเองแบบใหม่เลยนี่ครับ นี่ดูรี่เอาให้ดู นี่ยื่นให้ดู แบบนี้นะครับ แตกต่างกันครับ
ป้าน้ำเดือดแล้ว
เอากดก่อนดิ นี่มาทางนี้เอากด แกกดของแกเลยเอาแค่ไหน <coughs> แค่นี้เหรอ เอาแค่ไหนแค่ระดับไหนอ๋อนี่มันมีสีดำอยู่นี่ไง นี่มันมีขีดอยู่เห็นป่ะล่ะ เนี่ย
ที่เหลือน้อย
ร้อยเส้นเดือดเลยของป๋าทำไมยังไม่นิ่มมา
ไหน
เนี่ย ดูดิดูดิ
คิดว่าพองยังล่ะ
ไม่รู้อ่ะป๋าว่าน่าจะยังอ่ะ
แป๊บนึง
มันดูได้อ่านออกป่ะภาษาอะไร ยังหรอก มันเขียนว่ากี่นาที มันเขียนไว้ป่ะเอากี่นาที
ห้า
5 นาทีอ่ะ แกอ่านออกไงแกอ่านภาษา
ก็มันเขียนเลขห้า
ฮะไหนมันขึ้นเลข5ตรงไหน
ผมบอกฟังว่ามันห้าสุกแล้วของป๋าสุกยัง
ยังเลยเนี่ยป๋าเส้นยังแข็งอยู่เลยอ่ะมันกี่นาทีก็ไม่รู้อ่ะ
ไหน
ไหน ลูกดูดิ
ก็นิ่มๆล่ะ
มันเป็น5ขั้นตอนมี1 2 3 4 5มันแค่ไหนก็ไม่รู้
3 นาทีเนี่ย แล้วมัน3 นาทียังไม่ได้จับเวลา มันจะ3 นาทียัง
กินงี้เลยอ่ะ เทน้ำทิ้ง
ไม่ใช่ นี่เอา
อ๋อเดี๋ยวเทน้ำทิ้งนะครับ
ไม่ต้องเอาเส้นออกมาก่อน
นี่ เส้นออกมาก่อนอ่ะรู้ดีจริงๆนะฮะเรื่องแบบนี้นะรู้ดีจริงๆฮะ
ทำไม ยัง
อ้าวยังไงอย่างงี้อ่ะเส้นออกมาอย่างงี้อ่ะ สุกแล้วนะ
ใช่แล้วก็เอามาวาง
อย่างนี้ถือว่าสุกแล้วนะ
สุกแล้ว
นิ่มละนิ่มละนิ่มละ
เอาให้หมด
อ๋อเส้นออกมาก่อนแล้วน้ำทิ้งใช่ไหม
ใช่
อ๋ออันนี้เขาเป็นแบบแห้งไว้ง่ายพอรสชาติมันจะได้จี๊ดจ๊าดใช่ไหมล่ะ
ใช่ หรือจะเก็บไว้กินก็ได้น้ำอ่ะ
น้ำเก็บไว้ก่อนดีกว่าตอนสุดท้าย
อร่อย
อ๋อมันเป็นน้ำซุปเนี่ย น้ำไปก่อนยังไงต่อแล้วไงต่อลูก
ก็ <coughs> ใส่ซอส
โอ้ยน่ากินน่ากิน อย่าใส่งี้เลยเหรอ
ใช่
สีตัดกันมากเลยว่ะเอานะ เดี๋ยวจะดูครับ ยังไงครับเผ็ดที่สุดในโลกเหรออยากจะรู้จริง ชีวิตป๋าเคยกินเผ็ดมาเยอะแล้ว รู้นะ แล้วก็บีบลงไป
ใช่
โอ้ย
เสียดายของ ซื้อมาแพง
แพง เท่าไหร่เนี่ย
ของใคร
ของลูกเท่าไหร่
49มั้งของป้าเท่าไหร่
100 กว่า อย่างแพงเลยอ่ะ ถือว่าป๋าเป็นการที่กินมาม่าที่แพงที่สุดในชีวิตป๋าเลยนะเนี่ย
มันก็ต้องแพงอยู่แล้วแหละ
สมัยป๋าเด็กๆนี่ซองละบาท 25 สตางค์
ของโดลี่มันจะมีอันนี้เป็นผงชีส
นี่ไง ของป๋าไม่มีของป๋ามีห่อเดียว เอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุดไหนๆมาแล้ว
ก็
เดี๋ยวมันจะไม่เผ็ด นี่ นี่
ป๋าจะกินได้เหรอมันเผ็ดกระแทกลิ้นเลยนะ
โอ้โห
มันไม่ใช่ค่อยๆขึ้นนะมันแบบ
ไม่รู้ใครกินน้ำก่อนแพ้ป๋าว่าป๋ามั่นใจว่าป๋ากินได้นะ แต่ใครกินน้ำก่อนน้ำกระแทกลิ้นเลยอ่ะ
ใช
โอ้โห่ เวอร์หรือเปล่า
ไม่ได้เวอร์
พวกนี้บางทีมันโฆษณาเกินจริงไง
เกินจริงอะไรขอ
เดี๋ยวก็รู้ ก็รู้ ใครกินน้ำก่อนแพ้นะ
ขออนุญาต
ดูดิใครกินน้ำก่อนแพ้นะลูก
ครับ
โอ้ยดูดิ เผ็ดปะ เฮ้ย เผ็ด <laughs> ผากขอกินน้ำก่อนได้ไหมเนี่ย ฮะ เฮ้ย กินก็แพ้ดิ ระดับบางแอนราเม่แล้ว
ไม่มีตัวช่วยด้วยเฮ้ยมีตัวช่วยอยู่นี่นะ
ลองหน่อยไหมลูกน้องหน่อยไหม ลองหน่อยไหม ไหนป๋าลองชิมของดูลี่หน่อยดิ
ไม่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  ไม่ไม่ป้าผิดตา
แต่กินน้ำซุปไม่เป็นไรใช่ป่ะ
ร้อน
โอ้ย ไม่ไหวละ เหลือแค่นี้ไหนจะไม่ไหว โอ้ยลูกจะหมดแล้วล่ะ โอ้ยเก่งเว้ย เหลือแค่นี้นะ ป๋าเหลือแค่นี้ป๋าไม่ไหวแล้วว่ะดูดิ อีกคำเดียว สาจะแย่
ช่วยกินนะ
มาช่วยหน่อยดิ ลูกช่วยป๋ากินหน่อยดิ มากินน้ำนะไม่ไหวแล้วป๋ายอม แพ้แล้วครับไม่ไหวแล้วครับ เผ็ดจริงๆเผ็ดจริงๆ
เย้ชนะ
ขอเขาเผ็ดจริงๆครับ อ๋อ ไม่ไหวแล้วครับ เผ็ด เผ็ดที่สุดในโลก ตั้งแต่ผมเกิดมานี่เผ็ดจริงๆโอ้ยยอมไม่ไหว นมก็เอาไม่อยู่ โอ้กว่าจะกินกันหมดดูรีป๋าแสบท้องเลยว่ะหัวเราะเยาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อยากกินเอง